โอดีบ็อก
มาด้วยอ่ะ
อ้าวมากันแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมเอาขวานไปครับก่อนวันนี้กะว่าจะเอาขวานไปครับ
L L L
ครับอะไรอ่ะ
เอาก็คุณบอกว่าจะเอาขวานไปครับให้มันเป็นดีที่ดีมันดีกว่าเดิมไหมฮะ
อ๋อมีแล้วเหรอ
อ๋อยังไม่มีนี่ว่ะ อ๋อต้องมีเป็นก้อนๆก่อนใช่ไหม
อืม
ใช่
จดหมายจากใครเนี่ย
แม่
แม่ชิปเปง
ส่งคุกกี้มาให้
ชิปเปงแล้วผมไม่มีที่ใส่
<laughs>
ใครก็ได้ช่วยรับสิ่งนี้เอ้ยไม่ต้องก็ได้
ใครก็ได้ให้รับสิ่งนี้อะไรแทนว่าจะรับได้อะ
มาเรามารับละ
เอาไปกินได้เลยเนี่ยระหว่าง
โอ้มีใครให้
เฮ้ย
ทาง
ตังค์ไป
ให้ตังค์
อ๋อแล้วอีเวนต์ตังค์มั้ง
เอ้ยยังมีจดหมายนี่นะ จากโรบินเหรอ
ฉันยังไม่เจอฉันไม่เจอจดหมายนะ
ไม่เห็นได้จดหมายจากแม่เลยอ่ะ
อ๋อถ้าอยาก จะอัปเกรดบ้านให้นำไม้มา70อัปเกรดบ้านปะเนี่ยไม่ใช่ฮะ อัปเกรดฟาร์ม
อะไรอะ
ให้นำไม้มา 75และจ่ายเงิน
แพ็กเกจ
1,000 เพื่ออัปเกรดเราจะได้รับ
โอ้จดหมายใหม่เออใช่
อะไรสักอย่าง
อ๋อพยายาม
เดี๋ยวนะ
มี quest ที่แบบว่า craft ไปเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว <laughs> ลีนัทส่งจดหมายบอกว่าเมื่อวานเจอพวกเรานอนอยู่ก็เลยพาส่งบ้าน
craft ไป ค้างคาว
อ๋อใช่
ลีนัทอ๋อ
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณมากครับลีนัทว่าแต่ลีนัทนี่ใครนะ
โอ้ ลุงแจ๊แจ๊
ลุงอะ ลุงเจ๊เจ๊ใช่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 ลุงเจ๊เจ๊
ลุงแจ๊ะ
พระเจ้าจอร์จ
โอเคโอ้พวกเรามาส่งบ้าน
โอเค
เยอะเลยกัน
คือภาพมันน่ากลัวมากเลย
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องขอบใจฉัน
ผมได้อีเวนต์ของโรบินอะหาขวาน
อ๋อ quest คนละ quest กันหรือเปล่าเนี่ย ผมนี่ quest อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เราไม่รู้เราอ่านไม่ออกอะไรสักอ่านไม่ทันแล้วกัน
เวรกรรม
quest หาขวาน
อ๋อไปหา Adventure Guild อ๋อ
อ๋อ quest หาขวานของโรบิน
อ้าวเพนนีทำไมเธอมาหลบตรงนี้
รู้สึกจะ รู้สึกจะจำได้นะว่าอยู่ไหน
นี่ไง เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะอยู่ข้างล่างครับผม
เดี๋ยวนะมี quest ถึงเวล5ของเหมืองนี่ผมทำไงเนี่ย ลงรีบไปได้ไหม เพิ่งได้ quest
โอเคได้อะไรมาวะ
แบบลงลิฟต์ไปแล้วก็ถึงชั้น5ก็เรียบร้อย
เอ๊ะมันคืออะไรวะ
ลง quest
ก็ไม่รู้สินะครับ เอ้ยผมมันเอ้ยผมเจออะไรนะอีเวนต์
เราไปทำอะไรก็ไม่รู้ เอาไปให้กันเธอได้
ผมเจออีเวนต์ข้างล่าง
อีเวนต์เลย
มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ แง่
อืม
แง่วินเซนต์ทำอะไร โอ้โหได้ไซตามะด้วย
โอเคได้ artifact ได้ artifact 2อันเลยเนี่ย
โอเค
อะไรเหรอ
ดีเลยดีเลย artifact ไง
รู้สึกว่า
อ๋อตรงนั้นท่อระบายน้ำปะ
ใช่ใช่ครับทำเสียงไซตามะ
อืม
<laughs> นี่ทำ
ทำเสียงไซตามะ
ขวานโรบิน
วันเพิน
รู้ สึกว่ามันจะล็อกอยู่นะ
อ๋อโดนเดทเฉย
ใคร donate อะไรอ๋อ
เย้เราโดเดทไง
ครูคุณครูโดเนท
ใช่เราไปทุบหินมา
เราควรจะไปขอกุญแจจากกันเทอร์นะ
แต่ละคนไปเผาดิอ๋อเจออีเวนต์เด็กพอดีเลย
กันเทอร์มีกุญแจด้วยเหรอ
ใช่ใช่อีเวนต์เหล็ก
เด็ก
เด็ก
รู้สึกจะเป็นกุญแจที่เก่ามากด้วย
หนีโอ้โห วินเซนต์นี่หน้าตาแม่งโคตร
กุญแจนี้น่าจะเอามาเปิดจะสิ่งเจ้า
หาเรื่องเลย
โอ้หวัดดี
ประตูเก่านี้ได้นะ
เดี๋ยวนะ
ครับผม
เสียงอะไรไหม
แต่นี่คนละคนกับคนก่อนหน้านี้
คุยแป๊บนึงคุยแป๊บนึง เป็นคนละคน
เออ
อ้าววินเซนต์ทำไมไม่วันพันเล่าไซตามะไม่ใช่เหรอ
ปันพร
มีบอลหยาดอยู่ข้างในด้วย วินเซนต์ไม่วันพันใส่เล่าโอ้สามีหน้าไซตามะไม่สตรองเลย
แต่นะถามหน่อยว่าหน้าไซตามะนี่หัวเป็นไงบ้าง
ไม่ล้านครับไม่ล้านครับ
เงอะ
อ่า
ครับบริจาคครับ
<laughs> ถ้าร้านนี้น่ากลัว
โอ้ยผู้จ่ายเยอะจังวะคุณครู
ดิวรีวอร์ด
ไม่
โหรัวๆเลยโหดี
คุณครู
อ้าวเฮ้ย
มากดีมาก
คุณ
เอาไม่ได้จะให้ของจะให้ทุบไม่ใช่จะให้ของ
โอ้คุณกิฟต์ได้อันนี้มาแล้วคุณกิฟต์
คุณครู
ได้ melon seed มาแล้ว
จะทำอันนี้ไม่ใช่
ฮะ
ก็ได้ melon seed มาแล้วไง
จะให้ของ โอ้อะไร
melon seed กับผักกาดเนี่ย
โอ้สวยหนังสือ
แต่นี่โค้ดโอเค
จะบอกว่าไอโดเนทของคุณครูบัง ช่องไอเทมไม่รู้หยิบอะไร
วิธีกรรม
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ต้องรัวขนาดนั้นก็ได้ค่อยๆ
แม่ก็ฉันแบบว่ารีบไงอยากรวยอยากรวยไวอุตส่าห์งานนี้
เดี๋ยวนะผมโดนเน็ตไม่ได้คุณครู
เพราะว่าของมันมีซ้ำไงครับผม
มันมีของสับ
แล้วทำไงขายอ่ะ
ขายครับ
ใช่ใช่ต้องขายทำมันซ้ำกัน
โอเค คุณครูแย่งอ่ะ
ไม่ได้แย่งเลยฮะพอดีผม สายแบบขุด ขุดแล้วเจอของ
เอ๊ะ
อันนี้เพิ่งเอาไอตัวไข่ไปตีมาเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดต้นแถวนี้นะ
แถวไหนล่ะ
อ๋อนี่
อะไรเหรอโซละ
เฮ้ยมาหยิบแยกกันด้วยนะดีจัง
ขวานไง ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วล่ะที่หยิบแยก
ถ้าไม่หยิบแยกนี่แย่เลยนะเพราะไม่งั้นนี่จะกลายเป็นว่าได้ของน้อยน้อยลง
อืม
อะไรเหรอ
ขวานะคะ
ควานไหนอะ
ขวานโรบินนะคะผมจะอยู่ด้านล่างของแมปทางขวา
ขวาน quest จดหมายครับ
อ๋อลงข้างล่างเจอเลยเหรอ
ล่างสุดใกล้ๆใกล้ๆท่อเลยใช่ครับผมเดินขึ้นไปจากท่อนิดนึง
อ๋อโอเค
เฮ้ยอยากซื้อหมวกกับเทมมี่ไหม
ไม่รู้
ไม่ล่ะเทม
ไม่
ไม่ได้อยากได้หมวกของทิมมี่อยากได้ตูดของทิมมี่
ช่วยซื้อหน่อยเถอะเทมมี่จะได้เอาไปใช้เป็นค่า
ค่าเราเรียน
ค่าเล่าเรียน
อะไรนะไม่ใช่อะไรนะค่าเข้ามหาลัย
ใช่นั่นแหละเราเรียน
ค่าเข้ามหา
เอ๊ะไม่โซล่า
มหาลัย
ลัยก็มา
มีหมวกแล้วอะไรไม่มีเลยอ่ะ
เรายังไม่ได้ซื้อ
มาถึงหมวกอ่ะมันเปิดร้านแล้วอะไรไม่มีเลย
อ๋อมัน มาเป็นจดหมายนะ
อ๋อมาเป็นจดหมายอ่ะ
เอาก็เปิดจดหมายหมดแล้วนะมันไม่มีอ่ะ
งั้นอันนี้เราก็ไม่รู้แล้วล่ะ
เราต้องไปหา Adventure Guild
เออ
พี่กันดั้มครับพี่คิดว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ
อ๋อค่าสลาม
อ๋อบางทีนายกิบบุริคนนี้นี่อาจจะมีกลิ่นบางอย่างที่จะทำให้คนขายหมวกเขา
นายกิบปุริ
What?
เกรงกลัวก็ได้นะ
อะไรของนายวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โหดร้าย
ถ้าเจ้าอยากจะได้หมวกแล้วก็มาหาข้าได้สิข้าจะสร้างหมวกแห่งนรกให้เจ้าเอง
อ๋อเนี่ยเจออีเวนต์ละ โอ้กลิ่นเหม็นเหลือเกิน
กินเหม็นเหลือเกิน อะไรกินเหม็นเนี่ยผม
ไอ้กลิ่นท่อไง
กินท่อ
อีเวนต์วินเซนต์วินเซนต์กับ
อ๋อ
อ๋อกินท่อของเวเซน
แจ๊ส
โอ้โหลุงอาเบะสวัสดีครับผม
รีบเอาขวานไปคืนโรบินดีกว่า
จะปิดยังวะเนี่ย
ถ้าปิดแล้วก็ควรจะไปอยู่ที่บาร์กันน่ะ ปกติก็เห็นอย่างนั้น
คุณครูเก็บหินมาเยอะๆด้วยนะ
ได้ครับ
มันจะอยู่ตรงไหนนะ
ลุงแกทำนิ้วแบบจะเอาผมให้ได้เลยเนี่ย
ในท่อเหรอ ขวาที่ไหนนะในท่อเหรอหรือไง
เอ้ยจะบ้าตาย
จากท่อค่ะแล้วก็เดินขึ้นข้างบนนิดนึงแล้วก็อยู่ทางขวาที่ขวาไว้
เดี๋ยวผมไปหาเจ้าของบ้านเนี่ยนี่อเวนเจอร์กิลเนี่ยลุงแกยังอยู่ปะเนี่ย
อืม คลิกขวาไว้จากท่อขึ้นบนนิดนึง
ยังไม่มาฮะ
โอเค เฟซลุงผ่านแล้วเหรอ มีอะไรบ้างลุงให้ทำเนี่ยโอ้โหตีสลาม1,000 ตัวเลยลุงไอ้บ้า
ฮะ อ๋อ quest กิวตกใจหมด
เฟสสลาม1,000 ตัวนี่ไปให้ลุงตีคนเดียวเหอะ
<laughs>
สลาม 1,000 ตัวไม่พอยังมีให้ตีค้างคาวอีกไอ้บ้าเอ้ยลุง
<laughs> มัน อะไรนะ Adventure Guild ไง
เออประเด็นคือกิวจะเข้ากิวลุงได้ต้องแบบขนาดนี้เลยเนี่ย
มันคือการฝึกฝนให้เจ้ากลายเป็นทหารที่มีทักษะในการ stealth ที่ดี เอาล่ะถ้าเจ้าอยากจะ stealth ให้เก่งนะเจ้าต้องเข้าไปในกล่องลังกระดาษและต้องให้ศัตรูไม่รู้ด้วยว่าเจ้าเป็นใคร
อืม
เยอะเลยก็
ขึ้นบนแล้วขวาใช่ไหม
จะเอาไหม
ไหนวะ
อ้าวแซนว่าไงแซน
ขึ้นบนนิดเดียวนะขึ้นบนนิดเดียวแล้วก็ที่ขวามันจะเป็นแบบขวานเก่า
อะไร โอ้ให้ฉันเหรอเนี่ยขอบใจนะ
ออนเจอแล้วจ้ะขอบคุณครับ โอเค
ไอ้ mod Sand นี่หน้าตาเหมือนจริงมากเลย
จริงดิ
หน้าตาเหมือนมาจาก Undertale มากเลยก็ทำดีนะเนี่ย
Undertale ด้วยนะ Undertale
ๆเออโซล่ามี quest ปลาให้ส่งแล้วนะ
ฮะ
มาดูได้
quest อะไรนะ
quest ปลา
quest ปลาอ๋อแต่ฉันตอนนี้ไม่ได้ทำ quest เลยมัวแต่เดินไปนู่นไปนี่จะให้ของขวัญแอบบี้ยังไม่ได้ให้เลยเนี่ย แอบบี้อยู่ไหน
อ้าวเหรอ ต้องเก็บถ่านมาเยอะๆเนี่ยถ่านขอถ่านหน่อยเถอะ
โรบินก็ด้วย
โอ้ยไม่มีถ่านเลย
ปก
stamina ก็จะหมดอีก
ติ mod นี้น่าจะเห็นแซนเขาอะไรนะกินน้ำมะเขือเทศ <laughs> เอ้ยกินซอสมะเขือเทศตอนเข้าบาร์นะแต่ตอนนี้ยืนนิ่งเลย
อืม
ก็บอกว่าแปลก หรือบอทมีปัญหาวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีมันอาจจะยืนนิ่งเพราะว่าแบบมันไม่รู้จะทำอะไรต่อหรือเปล่าเป็นไปได้
ถ้าได้แครอทโบราณเอ้ยโสมหรืออะไรในเหมืองมาเอามาเอาลืมเอามาใส่นี่นะ
ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
ชิบหายแล้ว
ฮะใส่แล้วเหรอ
เอาใส่ไหนอ๋อใส่
โดเนท
บ้านอะ
ใช่
ใส่บ้านตรงกลางแล้วก็ใส่ไปแล้วนะ
เอ๊ะ
เอ้ยไม่ใช่ดิบ้านตรงกลางยัง
ไม่ไม่เหมือนกันเหรอ
เราใส่ในกล่อง
โอ้ตกใจหมดโซละโธ่
อะไรของโซล่าวะเนี่ยตกลงว่าโซล่ายังไงกันแน่
เออหนูคุกมันกัดสมองเรา
อยู่
หนูคุกกัดสมองด้วยเหรอ
อืม
เลยเพี้ยนนิดนึง
เอาเรื่องว่ะ
เข้าไปหาพี่กันดั้มนิดเอ้ยเยอะไปหน่อยโดนหนูคุกพี่แกงับสมอง
อืม ถ้างั้นนะแบบนี้ก็ได้เลยพนม
อย่าเรียกว่าหนูคุกมันคือสีจักรพรรดิแห่งความมืดมลอดกูเดนเพจจำปี โอ้ย
หมดอะไรวะเนี่ย
จะบ้าตาย
ใครชอบกินเลย
เอ้ยเข้าไปหาโรบินไม่ได้ไว้พรุ่งนี้ก็ได้
พื้นที่เต็มไม่หนู ไปแหละ เดินไปทางนู้นเนี่ย
แอบบี้หายไปไหนเนี่ยในบ้านก็ไม่เจอ
บางทีได้จะเปลี่ยนจากบัวรดน้ำเป็นไอ้ที่ตัดหญ้าแทนนะเนี่ยน่าจะโอเคกว่า เอ้ยพูดคุยกับคนที่แบบเขากำลังนี่ดีกว่า
เย้ยใครทิ้งขยะเสียงโคตรดัง
เฮ้ยครูเก กินนี่รออะไร งัดกัน
คุกกี้จัดถังขยะ
ฮะ กินเลยเหรอคุณครู
กินไปแล้วเพื่อเพิ่ม
โอเค
stamina ผมจะไปลุยเหมืองต่อ
เดี๋ยวจะไปลุยอีก
ไม่เหมืองต่อ
ใช่แล้วไอ้หนุ่มเอ้ย
ดูดันว่าเออคุยบ้างเลย ลาบลอยลาบลอยเผื่อเจอถุงยาง
ไม่เจออะไรเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะ
ถ้าเจอถุงยางก็อย่าลืมเอามาให้ฉันด้วย
เออคริสตัลไม่ทัน
เออ
ไม่ใช่ไข่
แล้ว
เฮ้ยมีปีศาจหินมันโตเลยแถวบ้านเนี่ยโอ้ย
แต่นะ 2 วันชิบหายแล้ว
เอ๊ะ มีใกล้วันเกิดใครบ้างไหม
ไม่รู้แฮะ
ไม่รู้เลยนะรู้สึก เอาออกมานึกว่าจะเจออีเวนต์นะเดี๋ยว
อ๋อ ใกล้อีเวนต์ไข่แล้วใช่ปะ
เอ้ยในที่สุดพรุ่งนี้ก็เช้าสักที
เทศกาลเก็บไข่ได้นะ
ไข่ยังไม่มีไก่เลยจ้ะ
ไม่ใช่ไข่มันนะครับ
ไม่ใช่ไข่นั้น เก็บไข่ Easter egg เอ้ยเออ
ไข่นะ
น่าแหละ Easter egg หรือภาษาไทยก็คือ
อ๋อใช่ใช่ใช่นึกออกแล้ว
เทศกาลอีสเตอร์ใช่ไหม
ไข่อี
ใช่
ใช่เทศกาล
เตอร์
ใช่ใช่
เก็บไข่
อืม
ไข่กระต่ายอะ
ไข่กระต่ายไข่น้องไม้
อืม โอ้โซล่ากำลังฟันสลามอยู่ดูเดือด
ไม่ใช่สลาม
กระปะ
ป้าป้า ป้ามันขึ้นอะไรแถวบ้าน
มาสองตัวด้วย
ป้าป้า
ดาบนี่ strong กว่า strong strong
ตรองซ่วงซ่วง ตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้มีของอะไรมากมายเท่าไหร่
อืม
มีหอยอยู่อันหนึ่งเก็บหอยไปก่อน
นั่นแหละเอานั่นแหละแย่งเปิด
มันปกติเพิ่งก็ขายนะคะผมมันส่ง
ได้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 
มันอยู่ในสาร
แต่มันติดดาวนี่ไอ้นี่ได้เลยขายได้เลย
เดี๋ยวมันอยู่ในศาลโอ้โห มันอยู่ในศาลนี่น่ากลัวครับ
ขายได้เสียงโอ้โหเสียงแผล
สลามมันฆ่าสลามเมื่อกี้นี้ตัวหนึ่ง
โหดดีฮะโหดขิงๆมาก
แถวแถวบ้านผมนี่โดนดักไอ้พวกเอ้ยโดนไอ้พวกนี้ดักตีง่ายกว่าเยอะ <laughs> มีแต่กองหญ้า
ระวังนะครับเวลาตอนนี้ใกล้ถึงเวลาสมควรเหมาะสมแล้วระวังด้วย
บอกตัวเองเถอะนะคุณครู
ขอให้โชคดีนะคุณครู
อ๋อผมเหรอผมก็ยังอยู่ปกตินะฮะ
อืม
เดี๋ยวหลับ4 วันนอกบ้าน4 วันติดนะไม่ดีนะ
มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคุณครู
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
อย่าต้องให้คุณลุงเขาเหนื่อยสิ
อืมลุงเขาต้อง มาบ่อยใช่ไหมความจริงแก
เดี๋ยวคุณลงไม่ไหวนะ
อ๋ออ๋อ น่ากลัวมากครับ
อะไรเหรอ
ลุงแกเดี๋ยวลุงแกแบกไม่ไหวไง หินนี่ตอนนี้ผมมี232แล้วนะคุณกิฟ
โอ้ดีมากดีมากครู
แล้วก็โคตอนนี้มีแค่5อันเองน้อยมาก
แต่ตอนนี้มันตีหนึ่งแล้วนะ
ใช่ไงก็เราเขาขึ้นมานอนแล้วเนี่ย
อ้าวนอนแล้วเหรอทุก
ฮะ
เนี่ยเรากด
คนเลยวะ
อืม
เดี๋ยว
นอนแล้วเนี่ยนอนแล้วเนี่ย
ใช่นอนแล้ว
แล้วใครยังไม่นอน
เราเนี่ยแหละนึกว่ายังไม่นอนกัน มาแล้วนะแป๊บ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปตกปลาเลย <laughs> ว่าแต่เดินวนอยู่แถวเหมืองแล้วใครเอา artifact อ๋อ artifact ซ้ำ
ก็นี่คุณได้
ผมไง
ใช่ไหม
ซ้ำไง
คุณนิวไงเอา
ผมบอกแล้ว
artifact มาขาย
ใส่
ตกใจ